เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหารติอิติปตเนมัคมิคทาเยตระตะโขภควา ปัญจวัคคีเยภิกขุวามันเตสิ ภิก เทวเมภิกขเว อันเตปัพพชิเตนะ เสวิตัพพายโยจายัง กาเมสุ กามสุคัลลิกา นุโยโคหิโนคัมโมโปชุโปทุชะนิโก อนาริโย อนัตถ สัญหิโตโย จายัง อัตตกิระมะ ฐานุโยโค ทุโข อนาริโย อนัตถสัญหิโต เอเตเตภิกขเวอุเพ อันเต อนุปุ อนุปคัม มะมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายเมวะ อริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ อภิสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะ อภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะทุกขังอริยสัจจังทา ชาติปิทุกขา ชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริ เทวทุกขโทมนาสุภสุปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขวิปเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนรภติตัมปิทุกขังสังคีเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายัง ตัณหาโปโนภวิกานันท ราคะสห คตาตตะตตา พินันทินีเสยถีทัง กามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุก ทุกขนิโร อริยสัจจังโยตัสสาเยวะ ตัณหายะ อเสสะ วิราคานิโรโคจาโค ปะฏิ นิสสัคโคมุตโตมุตติ อนา ระโยอิทังโขปนะภิกขเวทุก ขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง เอยะเมวะอริโยอัฏฐังคิโกมัคโคเสยยะถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังโข อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิปานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโคอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญเยยันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโคอุทปาทิตังโขปนิทังทุก ขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโคอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะเหียนันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินิทุกขนิโรอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสาชิกาตาพันติเมภิกขเวปุมเปอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธอริยสัจจังสาชิกันสาชิกตันติเมภิกขเว ปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโข ปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวะภาเวตาพันติเมภิงคเวปุมเพอนันนุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุมเพอนันุนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโรโก อุทปาทิยา วกีวันจะเมภิกขเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติป ปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนาวิสุท นาสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรัมมเกสาสมรธรรมมณิยาปชายสเทวมนุนสายอนุตตรังสัมโพ สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิง ยะโตจะ โขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวัน ติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังวิสุท สุวิสุทังอโหสิ อัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโรเกสมารเกสพรัมมเกสาสมณพรามณิยาปจายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ญาณัญจะปนเมทัสสนัง อุทปธิอนุ อกุปปาเว เมวิมุตติอายมันติ มาชาตินาทิธานิ ปุนับ ภาโวติอิธรรมโวจะอาตมนาปัญจ วัคคียาภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุงอิมาสมินจะปนะเวยากรณาสมิง พัน ยะมาเนอายาสมะ อายามัสมโตโกนทัญญาสวิหารชังวีตะมรังธรรมจักขุง อุทปาทิยังกินจิสมุท ยะธัมมังสาพันตัง นิโรธธัมมาติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตาธัมมจักเกภุมภาเทวา สัทธมนุนสาเวสุงเอตัมภะคะวะตาพาราณสียังอิติปตเนมิงคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตังอปติวัติยังสามเณนะวาพรามเนนะวาเทเววามาเรนะวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงยามาเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุนสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธมนุนสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุนสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวา พระมยิกาเทวาสัทธมนุนสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียังอิติปัตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปาวติตังอปติวัติยัง สามเนวาพรามเนวาเทเววา มาเรนะวาพรามมุนาวาเกนะจิวาโรกาสมินติ อิติหะ เตนะคะเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรหมโรกา สัทโทอาภุคชิ อายัญจะ ทัสสะสหัสสี โลกธาตุ สังกัมปิสัม ปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมาโนจะโอราโรโอบาโสโลเกปาตุระหัวสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทโขภควาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวะตะโพโกนทัน โยอัญญาสิวะตะโพ โกนทันโยติ อิติหิทัง อายสมันตัวโกนทัญญาสะ อัญญาโกนทัญโย เหตวะมานัง อโหสีติ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสันธาเทวมนุสสานังพุท โธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโก akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ ko naṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabbodhañca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo supodesi kiñci devo ye sakko pajjaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janāna ye maṇi cindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Cindāmaṇi piyaṃ mantaṃ yasaṃ dāsaṃ upasanti sinehaṃ mātā pitā va orahaṃ pabbodhañca mahārājā tvaṃ maṃ posathu no dīpaṅkare devo suposeti kiñci devo ye sakko pajjaṃ tasmiṃ kiññe vā dattā piyaṃ kantaṃ sārīputto bhavantu me siddhilābhaṃ janāna ye maṇi cindā piyaṃ ca dhanaṃ sabbe janā bahūjanā piyaṃ mama. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te.
สังกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเจนะโสตินะนาสันตุปัทวาสัพเพพยาวูมัสเมนตุเต สังกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเจนะโสตินะนาสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูมัสเมนตุเต อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโรงวิทูอนุนตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอมนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคราเอสมังวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยตังกิเนยโยอัญจรีกรณิโยอนุนตรังปุญญาเขตังโลกัสสติจินดามณีปิยังมันตังยสังทาสังอุปสันติจิเนหังมาตาปิตาวโอระหังปโพนตัญจมหาราชา ตวังมังโปสาทุโนทีปังกาเรเทโวสุโป เสทิกินจิเทโวเยสักโกปัจชังทาสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานาเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสังกันตวาพุนรันตนังโอสถังอุตมังวรังอิตังเทวมนุสานังพุนตเตเจนะโสตินานาสานตุปัสสวะสาเพทุขาวุมสเมตุเตสังกาตวาธรรมรันตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสมนังธรรมเตเชนะโสตินานาสันตุปัสสวาสะเพพยาบูมสเมนตุเตสังกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุเนยังบาหุเนยังสังขเตเจนะโสตินานาสันตุปัตตวาสัพเพโรคาวุมสเมนตุเต ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัตตเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสพพคุณากโรหัตถเยเมนุรุโทสารีปุตโตจัตกิเนโกนทัญโยปิติภาคสิมิงโมคคารานโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทลาหุโลกัสสโปจมหานโมอุภาสุงวมโสตเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสิโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสมหังวัฒนีนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโณอังคุลิมาโรจาอุปาลีนันทสิวลีเถระปัญจอิเมชาตานาลเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรัสสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเขสุสันติตาลดนังปุระโตอสิทักขิเนเมตสุตกังทัชคังปัจจโตอสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมลปาริตัญจะอัตานันติยสุตกังอากาเสชตนังอสิเสสาปากาลสันติตาชินานานาววรสังยุตตาสัตตปากาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาภัยรัชตุปทวาเสสาวินัยังยันตุอนันตชินเตยสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินะปัญชลมันธัมหิ วิหารันตังมหิตะเลสัทธาปารินตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเลติ พาหุงสหันสมพินิมมิตสาวุทันตังคลีเมขรังอุทิตโขรสเสนมารังทานาติธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิมาราติเลงกมภิยุจิตสามพราติงกัวรัมปนาลวกมังกมทานตยาคัง ขันติสุทันนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมจยมังคารานินารากิลิงกจวรังอติมันตปัวตังทาวังคิจักกมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมบุเสงวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมจยมังคารานิอุงกินนะคะกมติหันตสุธารุนันตังทาวันติโยจนปะทังคุริมารวันตังอินเทปิสังจตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิกัตตวานกะตมุทรังอิวะคัมวินิยาจินจายทุนตวจนัง จนกายมัชเชสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิสุ กตวานการธมุทรังอิวคัมปินิยาจินจายทุตวจนังธนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิสัญญังวิหายมติสัจจักวาทะเกตุงวาทาพิโรปิธรรมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปจาริโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมจยมังคารานินันโตมนันทปุจคังวิพุทังมหิถิงปุนเตนะเทระปุจเคนะธรรมาปยันโตอิทุมปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานินะทุงคาตินติภุจเกนะสุทาอาหังพระมังวิสุนติจุติมิทิปกาพิธานังญาณังเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเมชยมังคารานิเอตาปิพุท ทัชยมังคระอันตคาถายโยวาจโนตินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานเนงวิวิธานิจุปทวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัมปปานินางปุเรนตวาปารมีสปาปันตัวสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัญจวะเจนะหัวตุเตชยมังกรังชยันตัวโพธิยามุเรสกยานังนันทิวันนโนเอวังดวังวิชโยหัวหิชยาสุจยมังกเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัมปพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาขตังสุมังครังสุปปาตังสุหุนติตังสุขโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทังกีนังปะทังกีนังมโนกัมมังปะเนียเทียเตปะทังคีนาปะทังคีนานิกาตวานรพันตเท ปะทังคีเนภวันตุสาพมังคารังลังขันตุสาปเทวตาสาพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังลังขันตุสาปเทวตาสาพธรรมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวันตุสาพมังคารังลังขันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทวิหารมันทะเร เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาทานปฏิตา ทานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปา นะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาพุทธาเย ปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตา อาทโวจปาติกา นินญานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังถาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัจจะ ทะราจะปุงคาราสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรังคตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเยยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัตสุปวัสตุ วุธิภาวายะ สัตตานังสมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังราคันตุ ราคันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังราคันตุสัพพทา ทุงคามปตตาจนิทุกขาพยาปตตาจนิมพยาโสกัปปตาจนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีรังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพเทสัพเพพุทธาภรปตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหัน ตานันจะเต เชนะลักขันธามิสัพพโส โหนตุสัมมังโหนตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรังโสถีโหนตุ โส โหตุสัพพังสุมังครังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่ง สัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่ง การบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริตรและคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพพยดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวด มนต์สาธยายธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกสิบแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ